หมอช้างทำนายดวง ห้าอันดับราศีดวงดี ประจำเดือนพฤษภาคม หมอช้างทศพรศรีตุลา ทำนายดวงห้าอันดับราศีดวงดี ประจำเดือนพฤษภาคม แต่ละราศีเป็นอย่างไร การงานการเงินเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ไปเช็คพร้อมๆกันเลยครับ หมอช้างทศพรศรีตุลา นักพยากรณ์ชื่อดัง ได้ออกมาเปิดเผยคำทำนายห้าอันดับราศีดวงดี ประจำเดือนพฤษภาคม ผ่านทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก หมอช้างทศพรศรีตุลา ได้ทำนายไว้ดังนี้ ราศีดวงดีอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ราศีพฤษภ นอกจากจะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวพฤหัสแล้ว ยังคงเป็นราศีที่มีข่าวดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดวงดาวที่สำคัญหมายถึงคู่มิตร คือการได้รับความช่วยเหลือที่ดี โดยเฉพาะเรื่องของการงาน บางคนมีโอกาสเปลี่ยนงานใหม่ ได้โอกาสเริ่มต้นงานใหม่ บางคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการขยับขยาย งานที่เครียดอยู่ หรือปัญหาที่มีอยู่ ก็จะคลี่คลาย มีคนมาเคลียร์ มาช่วยแก้ไข ช่วยจัดการ ทำให้กิจการงานต่างๆ มีความราบรื่น นำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่ดีขึ้น เรียกได้ว่าดวงเรื่องงาน ถือเป็นการดวงดีแบบจัดเต็ม ส่วนเรื่องความรักก็ดีไม่แพ้กัน ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมแล้ว ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีได้ ใครที่โกรธกัน หรือทะเลาะกัน ก็อาจจะกลับมาคืนดีกันได้ หรือคนที่ยังโสดอยู่ จะมีโอกาสเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับเนื้อคู่ โดยเฉพาะในเดือนนี้เลย ส่วนในเรื่องของการเงิน มีทั้งดีและเสียควบคู่กันไป เป็นราศีที่มีรายจ่ายเยอะ ถึงแม้จะดวงดีเรื่องอื่น แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้เงิน รายจ่ายเยอะ กระเป๋ารั่ว บางคนอาจเกิดการทรัพย์สินตกหล่นสูญหาย เดินทางไปไหนมาไหน ให้ตรวจสอบให้รอบคอบกว่าเดิม แต่ในส่วนของรายได้ จะหาเงินได้มากขึ้น มีรายได้พิเศษ มีเงินมีโอกาส รวมไปถึงมีโชคลาภเข้ามาให้ลุ้นได้เช่นเดียวกัน ราศีดวงดีอันดับที่สอง ได้แก่ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง สิบห้า ธันวาคม ในเดือนนี้มีข่าวดีเข้ามาหลายเรื่อง การเงินเป็นราศีที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสที่เงินก้อนจะเข้ามา มีรายได้พิเศษเพิ่มขึ้น ทำให้การเงินมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แต่ย้ำว่าไม่ใช่เรื่องของโชคลาภ เงินนี้จะมาในลักษณะของน้ำพักน้ำแรง หรือเงินที่รออยู่ก็จะได้ การงานจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้น การเซ็นสัญญาหุ้นส่วนจะส่งผลดี งานที่ต้องรอเซ็นสัญญาจะมีข่าวดีเข้ามาเร็วๆนี้ ใครที่อยากมีกิจการใหม่ หรือหุ้นส่วนหรือ partner ก็เป็นข่าวดีเข้ามา สำหรับคนโสด ที่เคยเงียบเหงา เดือนนี้จะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ มีโอกาสจะเจอคนที่เหมาะสม ส่วนคนที่มีคู่ ในเดือนนี้มีโอกาสตัดสินใจในเรื่องอนาคต การมั่นหมาย หรือการแต่งงาน หรือใครที่อยากจะมีบุตร จังหวะดวงดาวก็จะส่งผลดีไม่แพ้กัน แต่ระวังเรื่องความวุ่นวายภายในครอบครัว ของพังต้องซ่อม หรือปัญหาเรื่องบุตร ก็เป็นเรื่องที่ต้องเอาใจใส่มากเป็นพิเศษในเดือนนี้ ราศีดวงดี ราศีที่สาม ได้แก่ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ราศีกรกฎ นับเป็นข่าวดี เพราะตอนนี้เต็มไปด้วยดวงดีรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักก็ตาม เป็นราศีที่มาแรงในเรื่องของโชคลาภ แต่ต้องเป็นช่วงหลัง สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไป จะมีจังหวะของดวงดาว ช่วยเรื่องโชคลาภเข้ามา เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้ การเสี่ยงโชคจะทำให้เกิดผลตอบแทนที่ดี เชื่อว่าคนที่มีปัญหาติดขัดเรื่องเงินอยู่ เมื่อพ้นช่วงกลางเดือนไปแล้ว ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลาย มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ในเรื่องของการงาน จะมีตัวช่วยเข้ามา งานที่มีปัญหาจะคลี่คลาย จะพบแสงสว่าง พบกับทางออกที่ดี อาจจะมีหุ้นส่วนหรือ partner ที่ไม่คาดคิด เข้ามาร่วมงานด้วย รวมไปถึงมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่ๆ เข้ามาในช่วงเดือนนี้ ทำให้การงานมีความสำเร็จ และราบรื่นไม่ใช่น้อย เรื่องของความรักในเดือนนี้ ดวงดาวมีความสดใส ทำให้คนที่ยังโสดอยู่ จะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ บางคนที่ไม่คาดคิดว่าจะใจตรงกัน ก็อาจจะได้รับความรู้สึกดีๆเข้ามา เป็นดวงที่มีข่าวเซอร์ไพรส์ในแง่ของความรัก อาจปุ๊บปั๊บรับโชคสละโสดก็เป็นได้ ใครที่มีแฟนแล้ว ก็จะรับความสนับสนุน ได้รับกำลังใจ เป็นได้ทุกอย่างในชีวิต ทำให้มีความสุข และความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ราศีดวงดีราศีที่สี่ ได้แก่ราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดวงดีขึ้นอย่างชัดเจน ความวุ่นวายลดน้อยลง หลังจากดวงดาวเปลี่ยน ราศีเมษ จะเด่นสุดในเดือนนี้ คือเรื่องการเงิน จะมีข่าวดี มีช่องทางของรายได้เข้ามา จากหลากหลายช่องทาง จังหวะของดวงดาว โดยเฉพาะช่วงกลางเดือน จะส่งผลให้การเงินคึกคัก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และมีลุ้นเรื่องโชคลาภเล็กน้อย การงานถือว่าสบายใจหายห่วง อะไรที่เคยเป็นอุปสรรค หรือเป็นปัญหาก่อนหน้านี้ ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี อีกทั้งดวงยังเด่นในเรื่องการเจรจา ใครที่เน้นเรื่องการขาย มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จที่ดีเข้ามา บางคนที่เน้นเรื่องความรัก จังหวะความรักก็จะส่งผลดี ทำให้เกิดความราบรื่น สำหรับบางคนที่มีคู่อยู่แล้ว ดาวยังส่งผลให้คู่ นำโชคเข้ามาให้ นำเงินทองที่ดีเข้ามาให้ราศีเมษ ราศีดวงดี ราศีที่ห้า ได้แก่ราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ในเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่มีข่าวดีเรื่องการงานเข้ามา ใครที่อยากลองทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม โดยเฉพาะการงานเกี่ยวกับการเดินทางไกล การเดินทางงานต่างประเทศ หรือใครต้องการหุ้นส่วนคนใหม่ ในเดือนนี้ จังหวะดวงดาวส่งผลดี งานประจำอาจมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงินอาจจะมีโชคลาภเข้ามา ได้อะไรเข้ามาแบบฟุกๆ ไม่คาดฝัน บางคนอาจจะมีโชคในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ จะเป็นจังหวะที่ดีในการลงมือ ต้องเตือนเรื่องความรัก โดยเฉพาะปัญหาเรื่องความรักในอดีต แฟนเก่าที่เลิกลาไปแล้ว อาจจะมีการติดต่อเข้ามา หรือใครที่อยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ อาจจะมีอุปสรรค เรื่องเครียดเข้ามา ในเดือนนี้ต้องดูแลสุขภาพให้มากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ และอุบัติเหตุเล็กน้อย เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ